ค่ะก็สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะครูวิวนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะครูวิวก็จะมาอธิบายเกี่ยวกับในเรื่องของคำสันธานนะคะที่ใช้เป็นคำเชื่อมเราจะมาดูกันว่าคำสันธานคืออะไรมีหน้าที่อะไรแล้วก็มีกี่ประเภทนะคะซึ่งนักเรียนจะได้รับใบงานที่เป็นแผ่นพับนะคะที่ครูแจกให้จะเป็นเรื่องคำสันธานซึ่งเดี๋ยวจะมีคลิปวิดีโอ อธิบายใบงานอีกคลิปหนึ่งนะคะแต่ว่าคลิปนี้ให้นักเรียนมาเรียนรู้เกี่ยวกับเกี่ยวกับคำสันธานก่อนนะคะถึงจะไปทำลงมือทำใบงานได้ ค่ะอันดับแรกเราต้องมารู้จักกับคำสันธานก่อนว่าคำสันธานคืออะไรนะคะคำสันธานก็คือคำที่มีหน้าที่เชื่อมคำกับคำประโยคกับประโยคข้อความกับข้อความ เพื่อแสดงถึงความคล้อยตามกันความขัดแย้งความเป็นเหตุเป็นผลหรือว่าเชื่อมใจความให้สละ ต่อมานะคะจะเป็นหน้าที่ของคำสันธานซึ่งคำสันธานจะมีหน้าที่ด้วยกันสี่ข้อก็จะมีสันธานเชื่อมคำกับคำสันธานเชื่อมข้อความกับข้อความสันธานเชื่อมประโยคกับประโยคและ สันธานเชื่อมความให้สละสลวยซึ่งเดี๋ยวเราจะดูกันว่า หน้าที่แต่ละข้อนี้มันเชื่อมยังไงนะคะค่ะข้อแรกนะคะสันธานเชื่อมคำกับคำซึ่งอ่ะตัวอย่างประโยคนะคะเธอชอบสีแดงหรือสีเขียวนะคะ อ่ะสันธาน นักเรียนสังเกตเห็นคำสันธานจะเป็นตัวสีแดงๆนี้ก็คือคำว่าหรือใช่ไหมคะซึ่งมันเชื่อมคำกับคำยังไงก็คือจะมีครับมาเชื่อมคำว่าสีแดงกับสีเขียว นะคะ โดยมีคำว่าหรืออยู่ตรงกลางอันนี้จะเป็นเชื่อมคำกับคำหรือว่าตะไคร้และขิงเป็นพืชสมุนไพร ที่มีประโยชน์ต่อร่างกายก็คือจะมีคำว่าและเชื่อมคำว่าตะไคร้และขิงนะคะก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับสันธานเชื่อมคำกับคำต่อมานะคะจะเป็นสันธานเชื่อมข้อความกับข้อความซึ่ง เชื่อมยังไงนะคะอ่ะอย่างเช่นเขามีตัวอย่างประโยคมาให้ มีข้อความมาให้อย่างเช่นการสวมหน้ากากอนามัยถือเป็นการป้องกันการแพร่กระจายของเชื้อโรคเพราะฉะนั้นเราจึงควรสวมหน้ากากอนามัยอย่างสม่ำเสมอซึ่งอันนี้จะเป็นข้อความนะคะ ข้อความข้อความหนึ่งโดยที่เราเนี่ยนำสันธานเข้าไปเชื่อมเพื่อให้ข้อความนั้นมันดูสละสลวยขึ้น ก็คือนำคำว่าเพราะฉะนั้นตัวสีแดงๆอันนี้เข้าไปเชื่อมข้อความนะคะ ข้อสามสันธานเชื่อมประโยคกับประโยคก็คือจะมี ประโยค หน้ากับประโยคหลังก็คือสองประโยคเนี่ยโดยที่ใช้สันธานตัวนี้เชื่อมเข้าไปให้มันเป็นกลายเป็นประโยคเดียวกันอย่างเช่น ข้อแรกพี่ชอบทำงานบ้านแต่น้องสาวขี้เกียจนักเรียนจะสังเกตว่า ประโยคนี้จะมีสองประโยค โดยที่เรานำคำสันธานก็คือคำว่าแต่เข้ามาเชื่อมให้มันกลายเป็นประโยคเดียวกันนะคะ ก็จะกลายเป็นพี่ชอบทำงานบ้านแต่น้องสาวขี้เกียจมาก นักเรียนสังเกตดูดีๆก็คือประโยคเนี่ยจะมีประธานกริยาและก็กรรมนะคะ ต่อมา พวกเรารักและหวงแหนแผ่นดินไทยอันเป็นบ้านเกิดเมืองนอนของเรา อันนี้ก็เช่นเดียวกัน มีประโยคสองประโยคนำคำว่าอันเข้ามาเชื่อมให้กลายเป็นประโยคเดียวกันนะคะ ก็ประมาณนี้สำหรับสันธานเชื่อมประโยคกับประโยค ต่อมาสันธานเชื่อมความให้สละสลวยก็คือ เชื่อมข้อความให้มันดูสละสลวยดูมันมีความซอฟต์มากขึ้นนะคะอ่าอย่างเช่นคนเราย่อมมีเรื่องผิดพลาดในชีวิตได้เหมือนกัน อ่ะ อย่างประโยคเนี้ยถ้าไม่มีคำสันธานจะกลายเป็นคนเรามีเรื่องผิดพลาดในชีวิตได้เหมือนกัน มันก็จะดูแบบว่า ดูแข็งๆใช่ไหมคะ ก็เลยนำคำว่าย่อมเป็นคำสันธานมาเชื่อมให้ข้อความมันดูสละสลวยดูดีขึ้นมานะคะ หรือว่าฉันก็เป็นคนฉลาดคนหนึ่ง ก็นำคำว่าก็เข้ามาเชื่อม ถ้าไม่มีคำว่าก็จะกลายเป็นฉันเป็นคนฉลาดคนหนึ่ง มันจะดูแบบว่านกแข็งทื่อเหมือนกัน ใช่ ก็จะนำคำว่าก็เข้ามาให้ประโยคมันดูดีนะคะ ดูสวยขึ้น ทีนี้เรามาดูในเรื่องของประเภทคำสันธาน คำสันธานก็มีด้วยกันสี่ประเภทเหมือนกันนะคะ จะมีสันธานที่เชื่อมความคล้อยตามกัน สันธานเชื่อมความขัดแย้งกัน สันธานเชื่อมความเป็นเหตุเป็นผลกัน และสันธานที่เชื่อมความให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาดูแต่ละประเภทว่า ค่ะ ประเภทแรกนะคะ แล้วก็จะมาดูคำสันธานที่มีใจความคล้อยตามกันนะคะ ก็คือจะมีคำเชื่อมทั้งแปดคำเชื่อมเหล่านี้นะคะ อยู่ในประโยคก็จะมีคำว่ากับและก็ทั้งจุดๆและทั้งจุดๆก็ครั้นจุดๆจึง พอจุดๆก็ครั้นจุดๆก็นะคะ ก็คือคำเหล่านี้จะเชื่อม ประโยคให้ไปในทิศทางเดียวกันคล้อยตามกันนะคะ มันคือมันจะไปในทางเดียวกัน อย่างเช่นฉันและเธอไปโรงเรียนอย่างเงี้ยก็คือทั้งฉันและเธอ ไปโรงเรียนเหมือนกันใช่ไหมคะอ่ะทีนี้เดี๋ยวจะมาดูตัวอย่างประโยค อ่ะตัวอย่างประโยค พอเราจะไปโรงเรียนฝนก็ตก ในที่นี้จะมีคำสันธานเชื่อมความคล้อยตามกันก็คือคำว่าพอและคำว่าก็ใช่ไหมคะอ่ะ ซึ่งอันนี้คำว่าพอเนี่ยจะอยู่ต้นประโยคนะคะ ก็คือเราพอเราจะไปโรงเรียนฝนก็ตกก็คือมันคือมันความมันคล้อยตามกันไปในทางเดียวกันไปโรงเรียนปุ๊บฝนก็ตกก็คือจะประมาณนี้นะคะอ่ะต่อมาฉันกับพี่ชายช่วยกันเก็บของเล่น อันนี้ก็คือฉันทั้งฉันและพี่ชายช่วยกันเก็บของเล่นเหมือนกันนะคะไม่ได้มีความขัดแย้งหรืออะไรใดๆก็ตาม ก็คือจะมีสันธานก็คือคำว่ากับเชื่อมระหว่างฉันกับพี่ชายนะคะอยู่ในประโยค ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับเชื่อมสันธานเชื่อม ต่อมานะคะจะเป็นคำสันธานที่มีใจความขัดแย้งกันโดยที่จะมีคำเชื่อมทั้งห้าคำนี้อยู่ในประโยคนะคะก็จะมีคำว่าแต่แต่ทว่าถึงจุดๆก็แม้จุดๆก็กว่าจุดๆก็ ซึ่งใจความในประโยคเนี่ยมันจะขัดแย้งกันมันจะไม่ได้ไปในทางเดียวกันแต่ว่าเรานำคำเชื่อมเหล่านี้เข้ามาใช้เชื่อมความให้มันเป็นความเดียวกันนะคะให้มันเข้ากันต่อมาตัวอย่างประโยคนะคะ ถึงเราจะทำงานหนักแต่ก็มีความสุข นักเรียนจะสังเกตเห็นไหมคะว่ามันดูขัดแย้งกันใช่ไหมโดยใช้ตัวเชื่อมจะมีตัวเชื่อมก็คือตัวคำว่าถึงกับคำว่าก็ใช่ไหมคะอย่างที่ครูบอกไว้เมื่อกี้นะคะ คือเขาบอกว่าถึงจะทำงานหนักแต่ก็มีความสุขมันดูแย้งใช่ไหมคะทำงานหนักแต่มีความสุขเออ ถ้าบอกว่าถึงเราทำงานหนัก แล้วก็ไม่มีความสุขถ้าอย่างนี้จะไปในทางเดียวกันใช่ไหมคะมันจะเป็นกลายเป็นความคล้อยตามกันนะคะแต่อันนี้จะเป็นขัดแย้งกันความมันคนละทิศคนละทางอ่ะต่อมา เขาตื่นสายแต่ก็ไปทำงานทันเวลา เห็นไหมตื่นสายกับทันเวลา มันคนละทางกันใช่ไหมคะนักเรียน เออเห็นไหมมันไม่ได้เข้าด้วยกันแต่ว่าเรานำสันธานเข้ามาเชื่อม ใจความมันก็เลยดูสมบูรณ์ใช่ไหมเขาตื่นสายแต่ก็ไปทำงานทันเวลาเออมันดูมีเหตุผลนะคะก็คือใช้คำว่าแต่ในการเชื่อมความที่มันขัดแย้งกันให้เข้าด้วยกันนะคะ ข้อสามนะคะคำสันธานที่มีใจความเป็นเหตุเป็นผลกันซึ่ง จะมีข้อความมาให้ซึ่งในข้อความนั้นจะมีทั้งใจความที่มันเป็นเหตุและเป็นผลกัน ซึ่งเหตุหรือผลจะอยู่หน้าอยู่หลังโดยเราจะใช้สันธานเหล่านี้เป็นตัวเชื่อมให้มันได้ใจความนะคะก็จะมีคำว่าจึงดังนั้นฉะนั้นเพราะฉะนั้นด้วยเพราะจุดจุดจึงดังนั้นจุดจุดจึงพอจุดจุดก็ นักเรียนจะเห็นไหมคะว่าคำสันธานบางคำเนี่ยมันสามารถนำมาประกอบกันได้หรือว่าอยู่เดี่ยวๆก็ได้อย่างเช่นคำว่าจึงใช่ไหม จะใช้อยู่เดี่ยวๆเป็นคำเดียวก็ได้หรือว่านำมาใช้ร่วมกับคำว่าเพราะหรือดังนั้นก็ได้นะคะขึ้นอยู่กับบริบทข้อความนั้นๆอ่ะทีนี้เดี๋ยวจะมาดูตัวอย่างประโยคนะคะของสันธานที่เป็นเหตุเป็นผลกัน ตัวอย่างประโยคนะคะเมื่อฉันป่วยแม่จึงพาไปพบแพทย์ซึ่งประโยคนี้จะเป็นเหตุเป็นผลกันก็คือเหตุจะมี เมื่อฉันป่วยผลก็เลยก็คือแม่พาไปพบแพทย์ซึ่ง ทั้งสองประโยคนี้ก็เราก็นำคำเชื่อมมาใช้ก็คือคำว่าจึงเข้ามาใช้ในประโยคเชื่อมให้มันได้ใจความสมบูรณ์นะคะก็จะกลายเป็นประโยคที่มีเหตุและผลนะคะ ต่อมาเพราะเธอตั้งใจอ่านหนังสือจึงสอบผ่าน อันนี้ก็เป็นเหตุเป็นผลเหมือนกันก็คือเหตุเธอตั้งใจอ่านหนังสือ ผลก็เลยเธอสอบผ่านแล้วก็นำคำเชื่อมมาใช้ก็คือคำว่าเพราะกับจึงเข้ามาใช้ในประโยคทำให้ได้ประโยคที่เป็นเหตุเป็นผลกันเห็นไหมคะคำว่าเพราะจะอยู่ข้างหน้า แล้วก็จึงจะอยู่ระหว่างเหตุกับผลก็นำมาใช้เชื่อมความให้มันเป็นความเดียวกัน ก็จะได้ใจความที่เป็นเหตุเป็นผลนะคะอ่าหรือว่าประโยคเพราะฝนตกเพราะฝนตกน้ำจึงท่วมอย่างนี้ก็ได้นะคะเป็นเหตุเป็นสุดท้ายนะคะคำสันธานที่มีใจความให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งก็คือจะมีใจความสองใจความให้เลือกไม่เลือกอย่างใดก็ต้องเลือกอย่างหนึ่งโดยจะมีคำสันธานเหล่านี้อยู่ในประโยคนะคะก็จะมีคำว่า หรือมิฉะนั้นหรือไม่ก็ไม่จุดๆก็ไม่เช่นนั้นซึ่งคำเชื่อมพวกนี้จะแสดงถึงให้เราเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง หรืออย่างนั้นหรืออย่างนี้มิฉะนั้นแต่อย่างนั้นแต่อย่างนี้นะคะอ่ะต่อมาตัวอย่างนะคะ เธอต้องรีบอาบน้ำไม่เช่นนั้นจะไปโรงเรียนสายก็คือเหมือนให้เลือกเอาอ่ะก็ต้องรีบอาบน้ำถ้าไม่รีบก็จะไปโรงเรียนสายนะเลือกเอาโดยที่ใช้ คำเชื่อมก็คือคำว่าไม่เช่นนั้นเข้ามาเชื่อมในประโยคให้มันดูเป็นการเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะอ่ะ เธอจะไปโรงเรียนหรือโรงพยาบาลนะคะ อันนี้ก็เป็นการให้เลือกว่าจะไปโรงเรียนหรือไปโรงพยาบาลเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งไปที่ใดที่หนึ่งโดยใช้คำว่าหรือ ในการเชื่อมนะคะ หรือว่าจะมีประโยคที่ว่า ถ้าเธอไม่ทำการบ้านมิฉะนั้นเธอจะถูกครูตีอย่างเนี้ยก็ได้นะคะถือว่าเป็นการเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งจะทำหรือไม่ทำก็แล้วแต่นะคะอันนี้เป็นตัวอย่างประโยคนะคะที่ ให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง เพิ่มเติมนะคะข้อสังเกตของคำสันธานนะคะ คำสันธานเขาบอกว่าคำสันธานบางคำเนี่ยอาจจะใช้เข้าคู่กันอย่างที่ครูได้บอกไปเมื่อตอนต้นแล้วว่าบางคำเนี่ยมันสามารถนำมาใช้คู่กันได้หรือว่าใช้ เดี่ยวๆได้อย่างเช่นจะมีคำว่าไม่จุดๆก็ กว่าก็เพราะจึงดังนั้นจึงแม้ก็ถึงก็สังเกตไหมคะว่าบางคำก็เอาไปใช้เข้าคู่กับคำอื่นได้นะคะมันจำเป็นจะต้องใช้กับคำคำเดียวนะคะ ต่อมาคำสันธานอาจอยู่ในตำแหน่งต่างๆในประโยคก็ได้นะคะซึ่งคำสันธานเนี่ยมันจะเป็นต้องอยู่หน้าอยู่ท้ายหรืออยู่กลางซึ่งจะอยู่ตำแหน่งใดก็ได้ อย่างข้อแรกอยู่ระหว่างคำก็คือจะมีคำสองคำใช่ไหมคะก็เอาสันธานเข้าไปแทรกตรงกลาง อย่างเช่นคำว่าภูเขากับทะเลก็นำสันธานคำว่าหรือเนี่ยเข้าไปแทรกเข้าไปเชื่อมนะคะ สองอยู่หลังคำก็คือจะมีคำข้างหน้าก่อนอย่างเช่นคนก็ดีใช่ไหมคะเราก็จะนำคำสันธานตามหลังมานะคะสามอยู่คร่อมคำก็คือจะมี เป็นคำสันธานที่มันมีสองคำคร่อมคำตรงกลางอีกทีอย่างเช่นถึงเป็นคู่ชีวิตก็ก็คือจะมีถึงกับก็เนี่ยคร่อมคำว่าเป็นคู่ชีวิตอยู่นะคะสี่อยู่ระหว่างประโยคก็คือจะมีประโยคสองประโยคใช่ไหมคะก็จะมีสันธานเข้ามาอยู่เชื่อมตรงกลางให้มันเข้าด้วยกัน นะคะห้าอยู่หลังประโยคก็คือจะมีประโยคก่อนข้างหน้าก่อนแล้วก็สันธานจะตามมาข้างหลังอย่างเช่นเราจะทำบุญก็ตามก็คือก็เนี่ยเป็นคำสันธานจะอยู่ข้างหลังประโยคเราจะทำบุญนะคะ หกอยู่คร่อมประโยค แม้เธอจะออกกำลังกายหนักแต่เธอก็ไม่ผอมนักเรียนดูที่คำว่าประโยคว่าเธอก็ไม่ผอม จะมีคำว่าแต่กับก็เนี่ยมันจะคร่อมอยู่ใช่ไหมคะระหว่างประโยค นะคะก็จะประมาณนี้ ตำแหน่งต่างๆของสันธานก็สามารถอยู่ ค่ะทั้งหมดทั้งหมดทั้งมวลนี้ค่ะก็จะเป็นความรู้ เกี่ยวกับเรื่องคำสันธานคณะที่คำสันธานและก็ประเภทของคำสันธานซึ่งแต่ละประเภทก็จะมี คำสันธานคำเชื่อมหลายๆคำนักเรียนก็สังเกตดีๆเนาะ จะใช้ยังไงก็ขึ้นอยู่กับประโยคนั้นๆซึ่ง สามารถนักเรียนสามารถศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมได้หรือว่าถ้ามีข้อสงสัยก็ถามครูเข้ามาได้นะคะทีนี้นักเรียนจะได้รับใบงานใช่ไหมคะที่เป็นแผ่นพับเรื่องคำสันธานซึ่ง เดี๋ยวครูจะอธิบายอีกทีในคลิปต่อไปนะคะอันนี้ พูดคร่าวๆก่อนว่าคือเขาจะให้นักเรียนขีดเส้นใต้คำสันธานในประโยคใช่ไหมคะจะมีประโยคมาให้ทั้งหมด ยี่สิบสามข้อนักเรียนขีดเส้นใต้ว่าคำสันธานคือคำไหนแล้วก็ บอกว่าคำสันธานเนี้ยมันเป็นชนิดใดคล้อยตามเป็นเหตุเป็นผลขัดแย้งกันหรือว่าเลือกเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะเสร็จแล้วนักเรียนก็ทำให้ครบทั้งหมดยี่สิบสามข้อแล้วก็ตกแต่งระบายสีให้สวยงามแล้วก็พับเสร็จแล้วก็ติดลงในสมุดแล้วก็นำมาส่งครูนะคะในวัน ที่นัดมาส่งใบงานนะคะ โอเคก็ประมาณนี้นะคะสำหรับเรื่องของคำสันธาน ใครมีข้อสงสัยข้องใจตรงไหนก็เข้ามาถามครูได้นะคะโอเค ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะก็ขอบคุณทุกคนมากค่ะขอบคุณค่ะ